สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้ honda Freed นะครับ ปุ่มล่างนะฮะ ปุ่มล่าง ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ สเปค SC เจ็ดแปดหกสอง สอง CPU แปด Core RAM สี่หกสี่ Android สิบ นะครับ ตัวนี้ครบทั้งเรื่องฟังก์ชัน สี่จี Wi-Fi ห้าจี Bluetooth ห้า CarPlay Android Auto DSP นะครับ สเปคแรงสุดนะครับ AnTuTu Score อยู่ สองแสน up นะครับ ตัวนี้นะฮะ ใช้งานรวดเร็วสั่งเสียงรวดเร็วนะครับ บริษัทหาไม่จำกัดตอบสนองไวมากนะฮะ ตอบสนองไวมากนะครับ Google Map ได้นะครับ สั่งงานได้เสียงสมบูรณ์นะฮะ เมกะบางนา แบ่งเป็น สอง หน้าจอได้รวดเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบเสียง DSP นะฮะ Built-in นะครับ CarPlay Android Auto ในตัวนะครับ ตัวนี้มีแอป CarLink นะฮะ ที่ Activate แล้วด้วยนะครับ Wireless CarPlay ได้นะฮะ Android Auto แบบต่อสายนะครับ Bluetooth เวอร์ชันเอ่อเวอร์ชันห้า นะฮะโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมไทยทีวีออนไลน์ได้นะครับ ทีวีออนไลน์นะครับ ช่องทีวีดิจิตอลนะครับ แล้วก็แอปอื่นๆ JOOX Spotify ได้ครบนะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้ honda Freed สิบ นิ้วนะครับ SC เจ็ดแปดหกสอง สอง CPU แปด Core RAM สี่หกสี่ Android สิบ นะครับ จาก Kuruma นะครับ